สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของสัญญาณตึงเครียดในตอนนี้กันนั่นเองนะ คือเรียกได้ว่าตอนแรกก็บอกไว้ว่าจะทำเรื่องของอดีตแล้วถูกปะแต่แบบพอผมเจอไอ้ข่าวพวกนี้มารวมกันแล้วอะผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ย อันเนี้ยมันเป็นสัญญาณที่เริ่มเอ็นเอียงไปทางแบบโลกกำลังเตรียมพร้อมเข้าสู่สงครามกันแบบมากขึ้นมากๆแล้ว ก็เลยแบบเอออยากจะเอามานำเสนอให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ โดยเรื่องราวนี้นะครับผมจะประกอบไปด้วยสามเรื่องราวหลักๆ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันมีเรื่องราวมากกว่านี้อีกเต็มไปหมดเลยนะครับผมเราแค่ยกสามเรื่องราวที่เราเพิ่งเจอมาแล้วแบบเออรู้สึกว่ามันเกี่ยวข้องกันแต่จริงๆอ่ะพอเราเล่าสามเรื่องนี้เสร็จทุกคนก็พอจะนึกออกได้ว่าสัญญาณอื่นๆที่มันปรากฏขึ้นมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างในช่วงนี้คือมันแบบ obvious มากๆเลยนะครับเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับเรื่องแรกเองเนี่ยนะครับผมคือเรื่องความตึงเครียดในจีนกับไต้หวันนั่นเองนะครับผมก็ดูเหมือนว่าหลังจากที่เกิดสงครามจริงๆขึ้นมาในปีนี้เองอ่ะไอ้ส่วนของความตึงเครียดในอีกโซนหนึ่งของโลกย้ายมาฝั่งเอเชียด้วยถูกไหมยุโรปเนี่ยมีไปละรัสเซียยูเครนเอเชียเองเนี่ยถึงจะยังไม่ได้เกิดเป็นสงครามหรือไม่ได้เกิดเหตุอะไรขึ้นน่ะก็ตึงเครียดมากๆเลยระหว่างจีนกับไต้หวันก่อนหน้านี้ผมเพิ่งทำคลิปเองว่าจีนเนี่ยก็ประกาศเลยว่าพร้อมรบเลยนะใครที่มาแทรกแซงเรื่องไต้หวันเนี่ยคือแบบโอ้โหอันนี้ก็แบบพร้อมเหมือนกันอะแสดงถึงความแบบกล้าแสดงถึงความแบบจุดยืนที่แบบเฮ้ยเราไม่ยอมแน่ๆนะถูกไหมทีนี้เองเนี่ยเหตุการณ์ตรงนั้นน่ะตึงละแล้วก็มีเรื่องแบบเครื่องบินรบอีกซึ่งก็ได้มีการประกาศเลยว่านี่เป็นเหตุการณ์ช่วงที่ตึงเครียดที่สุดในรอบสี่สิบปีเลยด้วยซ้ำนะระหว่างจีนกับไต้หวันเนี่ยแค่นั้นยังไม่จบนะครับผมในตอนนี้เนี่ยได้มีการเตรียมพร้อมขึ้นไปอีกระดับแล้วคือในเกาะไต้หวันเองเนี่ยประชากรในนั้นเนี่ยนะครับผมเราผู้คนในนั้นนะพวกเขาเองเนี่ยนะครับผมได้เตรียมพร้อมแล้วในการที่จะเอาพลเรือนเนี่ยนะครับผมมาลองฝึกกัน tactical อะไรพวกนี้นะครับผมมีการฝึกแบบซ้อมกันแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าฝึกใช้อาวุธฝึกในการต่อสู้อะไรพวกนี้เนาะก็มีคนเนี่ยเข้ามาสมัครอีกมากมายเลยนะครับก็เรียกได้ว่าทำให้เห็นแล้วล่ะว่าไต้หวันเองก็ไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันก็เรียกได้ว่าจะออกมาเป็นยังไงต้องรอติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับผมในตรงนี้อันเนี้ยตรงเนี้ยโอ้โห ปะทุระดับใกล้ๆแดงแล้วเหมือนกันนะสำหรับผมคิดว่าแบบโอ้โหมันระดับสูงแล้วตอนนี้ tension มันเยอะมากแล้วแต่อาจจะยังไม่ได้ปะทุตู้มออกมาถูกป่ะแต่ไอ้ฝั่งนู้นน่ะยุโรปเนี่ยตู้มออกมาแล้วนะครับผมแล้วก็กลายเป็นว่าสงครามที่ยุโรปก็ดำเนินมาอย่างยืดยาวนอกจากนี้พอสงครามยุโรปตอนนี้ส่อแววยาวแล้วแล้วพอมันเกิดสงครามขึ้นจริงๆอ่ะซึ่งอันนี้เป็นเป็นสงครามที่แบบไม่ได้เกิดอะไรแบบนี้มานานมากๆแล้วถูกไหมจนคนเนี่ยแบบคิดว่าเฮ้ยมันคงไม่เกิดแล้วอะแต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้วในปีนี้ทำให้หลายๆประเทศเนี่ยก็เพิ่มงบกลาโหมมากขึ้นอัปเกรดอาวุธเตรียมพร้อมเลยถ้าเกิดต้องเกิดสงครามจริงๆเนี่ย ต้องเตรียมมีอาวุธสู้แล้ว เพราะว่าพอแบบเราไม่ได้แบบเฮ้ยจะต้องระวังกันตลอดไงการซื้ออาวุธทุกประเทศเนี่ยมันก็ลดลงกันหมด ก็คือทุกคนแบบโอเคเราวางใจกันมากขึ้น แต่ตอนนี้ความไว้วางใจตรงนั้นน่ะมันเริ่มที่จะหายไปแล้ว ทางเยอรมันเองเนี่ยนะครับยกมาเป็นตัวอย่างให้สักหนึ่งประเทศ ที่เหลือก็คงจะรู้ว่าเขาก็เพิ่มกันหมดนั่นแหละ แต่แบบว่าอ่ะอันนี้เรามาเจาะให้นิดนึงนะครับผมในตอนนี้เองเนี่ยเยอรมันนะครับผมได้เกิดเหตุการณ์นะครับผมที่จะอนุมัติงบเพิ่มนะครับเป็นงบ เอาไปอัปเกรดกองทัพให้กองทัพเนี่ยมียุทโธปกรณ์มีอุปกรณ์ต่างๆ มีอาวุธที่ทันสมัยขึ้นนั่นเองจำนวน หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด แสนล้านดอลลาร์นะครับ ก็เรียกได้ว่า หนึ่งแสนกับอีก เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ครับผมก็เยอะนะ เป็นงบประมาณที่เยอะมากๆเลย ตีเป็นเงินไทยอ่ะสูงถึง สามจุดหก ล้านล้านบาทเลยนะครับ คือเยอะมากในตรงนี้ ที่นี้เองเนี่ยนะครับ เยอรมันเนี่ยต้องติดอาวุธแล้วนะครับผม เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยก็เรียกได้ว่าเริ่มที่จะแบบตึงเครียดถูกไหม แล้วก็ไอเหตุการณ์เนี้ยเป็นเหตุการณ์ที่แบบเฮ้ยไม่ได้เกิดขึ้นตลอดเวลานะ เพราะว่าในรัฐบาลเองอ่ะทั้งฝ่ายค้านแล้วก็ฝ่ายรัฐบาลเองอ่ะต่างเห็นชอบเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือทุกคนเนี่ยเห็นพ้องต้องกันหมดเลยว่าเอ้ยจะอะไรไม่รู้อ่ะตอนนี้เราร่วมมือกันในจุดนี้ก่อนก็คืออย่างน้อยต้องให้ประเทศเนี่ยมีอาวุธในการคุ้มกันประเทศเนี่ยให้ดีก่อนนะครับผมกลายเป็นว่าเหมือนตอนนี้เห็นเลยว่าคนทั้งประเทศนะคือไม่ใช่แค่รัฐบาลตื่นตัว แต่คนทั้งประเทศเองอ่ะก็ตื่นตัวด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเรียกได้ว่าเกิดสงครามขึ้นแล้วอ่ะโอ้โหทุกคนต้องระวังตัวแล้วล่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ไกลตัวหรือ impossible อีกต่อไปแล้ว แล้วก็เรียกได้ว่าเหตุการณ์นี้ย้ำนะครับว่าเรายกตัวอย่างมาให้เยอรมันเนี่ยแต่มันนะครับผมไม่ใช่เป็นเรื่องราวทั้งหมดมันยังมีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกเต็มไปหมดเลย แต่ทีนี้เองอ่ะผมอ่ะอยากจะย้ายให้มาดูอีกข่าวหนึ่งนะครับผมที่เรียกได้ว่าอันนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเตรียมการที่ดูเราอาจจะฟังว่าแบบเฮ้ยมันจะเกินเยอะไปหรือเปล่านะครับผมมันแบบมันจะเกิดขึ้นจริงๆเหรอวะอะไรแบบเนี้ยแบบเป็นเรื่องที่เราอาจจะไม่ได้คาดคิด แต่สำหรับที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยมีการเตรียมการเอาไว้มากๆแล้วคือคนญี่ปุ่นเองเขาอาจจะคิดเอาไว้อยู่แล้วล่ะเพราะว่าอาจจะมีเรื่องการข่มขู่หรือเรื่องการทดลองเรื่องอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะถูกไหมยิงขีปนาวุธลงทะเลอะไรแบบเนี้ยญี่ปุ่นเองก็คงจะรู้อยู่แล้วแหละว่ามันเป็นเหมือนสิ่งที่อาจจะเป็นภัยคุกคามต่อเขานั่นก็คือภัยคุกคามไม่ว่าจะจากกรณีไหนในทางเอเชียก็ตามนะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นจีนไต้หวันหรือเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เนี่ยญี่ปุ่นก็ทำให้ตัวเองต้องเตรียมพร้อมขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะครับล่าสุดนี้เองเนี่ยสถานีรถไฟเนี่ยนะครับของญี่ปุ่นกว่าร้อยสถานีนะครับได้มีการปรับปรุงเพื่อเป็นบังเกอร์หลุมหลบภัยในกรณีฉุกเฉินนั่นเองนะครับผมแบบว่าให้ผู้คนเนี่ยลงไปอพยพอยู่ข้างในได้คิดดู จู่ๆมีคนบอกว่าแบบเฮ้ยเราจะเอาสถานี เอ็ม อาร์ ที มาเปลี่ยนเป็นหลุมหลบภัยอ่ะมีคนประกาศแบบนี้แปลว่า tension มันเยอะอย่างวะเยอะสิถูกป่ะมันแบบโอ้โหมันดูเยอะมากๆเลยอ่ะมันดูแบบเฮ้ยเราต้องเตรียมการสุดๆแล้ววันหนึ่งถ้ามีคนบอกกับเราในกรุงเทพเราก็คงจะตื่นตูมแล้วถูกป่ะแบบเฮ้ยเราจะเตรียมหลุมหลบภัยกันแล้วเหรอวะถูกไหมโอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้เองเนี่ยทุกประเทศตื่นตัวกันหมดเลยนะครับคือเทรนด์ตอนนี้ทุกประเทศเข้าหาการป้องกันตัวเองการเตรียมพร้อมว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดอย่างสงครามอาจจะเกิดขึ้นได้สมัยก่อนอาจจะแบบโอ๊ยไม่เกิดแน่ๆยังไงก็ไม่น่าจะเกิดแต่ตอนนี้เองมันแบบเฮ้ยโซโซไม่แน่แล้วมีโอกาสเกิดแต่ไม่รู้จะเกิดหรือเปล่าเรียกได้ว่าอื สัญญาณตรงนี้เองเนี่ยจะทำให้การพัฒนาโลกช้าลงด้วย เพราะว่าโลกเองจะเน้นงบที่การทหารไปมากขึ้นนะครับผม แล้วทางเศรษฐกิจก็จะหมุนช้าลง แต่ในกรณีเดียวกันถึงแม้ว่าโลกเองอ่ะจะหมุนไปที่แบบไอ้พวกเทคโนโลยีการทหารมากขึ้นนะแต่ตรงนี้เองก็อาจจะเป็นโบนัสได้ เพราะว่าหลายครั้งหลายคราวในประวัติศาสตร์นะครับผมไอ้พวกเทคโนโลยีตรงนั้นน่ะที่พัฒนามาจากเทคโนโลยีของทหารน่ะก็จะเอามาใช้ในแบบ commercial ในเวลาต่อมานะครับตัวอย่างก็เช่นแบบ จี พี เอส อะไรแบบเนี้ยเนาะอินเทอร์เน็ตอะไรแบบเนี้ยเนาะก็เปลี่ยนโลกไปเลยนะครับก็อาจจะฟลุกเกิดโบนัสแบบนั้นมาก็ได้นะครับผมอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันเราพูดแบบเป็นกลางๆไว้ก่อนตามข้อมูลที่เรามี ซึ่งอาจจะผิดก็ได้นะครับผมท่านผู้ชมก็ลองฟังแล้วก็วิเคราะห์ดูฟังเป็นเหมือนข้อมูลเพิ่มเติมเสริมเข้าไปนะครับถ้าท่านผู้ชมเนี่ยคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เหมือนกันนะเพราะผมเองอ่ะก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะเราก็เอาความรู้ที่เราอ่านมาเราจะเป็นคนชอบดูประวัติศาสตร์ชอบดูข่าวการเมืองโลกนะครับผมก็แบบเออเอามาคุยกันนะแลกเปลี่ยนความรู้กันทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วนะครับก็หวังว่าความตึงเครียดตรงนี้เนี่ยจะลดลงในไม่ช้านะไม่มีใครอยากให้แบบมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้หรอกนะครับผมทุกคนก็อยากจะให้แบบเฮ้ยคนบนโลกอยู่กันอย่างสันติเพราะว่าทุกคนมีความสุขน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดเลยเนาะก็อยากให้ทุกคนนะครับผมเอากำลังใจหรือว่าทำสิ่งที่เราทำได้เนี่ยช่วยเหลือคนที่กำลังแบบลำบากจากภาวะสงครามนี้อยู่ด้วยนะผมเองเนี่ยก็อยากจะเป็นหนึ่งในแรงใจนะครับผมก็มันก็จะมีแบบเปิดบริจาคแบบช่วยคนในหลายๆที่อ่ะคือไม่จำเป็นต้องยูเครนอย่างเดียวก็ได้ก็อยากจะรณรงค์ให้ทุกคนอ่ะไปช่วยทุกคนเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าแบบเราเองก็มนุษย์เหมือนกันนะเนาะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแบบแรงดีๆให้กับทุกคนนะยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วล่ะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ